สวัสดีคุณผู้ฟังกายดีมีสุขทุกท่านครับ วันนี้ผมมีสาระความรู้เกี่ยวกับโรครองช้ำมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังครับ โรครองช้ำหรือโรคเอ็นใต้ฝ่าเท้าอักเสบนะครับ เป็นโรคยอดฮิตในตอนนี้ ซึ่งเกิดได้กับเพื่อนๆทุกเพศทุกวัยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ต้องทำงานในลักษณะที่ยืนนานๆ หรือเดินนานๆ คนไข้ในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะมีอาการปวดบริเวณตรงส้นเท้า หรือบางครั้งอาจจะมีอาการปวดบริเวณด้านในฝ่าเท้า หรือลามไปถึงบริเวณตรงโคนนิ้วเท้าก็เป็นไปได้ ซึ่งอาการปวดจะเกิดขึ้นในช่วงเช้า หรือหลังจากเลิกงานเป็นส่วนใหญ่ครับ ในปัจจุบันก็มีวิธีการรักษาโรครองช้ำด้วยกันหลากหลายวิธีนะครับ ถ้าอยู่ในระยะอักเสบเฉียบพลันนะครับ ในระยะนี้นะครับ เราก็แนะนำคนไข้ว่าควรจะพักการใช้งานของขาและเท้านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการไปกระตุ้นการทำงานของเอ็นฝ่าเท้าให้มีการอักเสบเพิ่มมากขึ้น รวมถึงในระยะนี้นะครับ คนไข้อาจจะต้องมีการประคบแผ่นเย็น หรือน้ำแข็งห่อผ้าไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทุกๆชั่วโมง เพื่อเป็นการลดอาการบวมและการอักเสบครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะเข้าสู่ระยะอักเสบเรื้อรัง ในระยะนี้นะครับ การทำกายภาพบำบัดก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับการรักษาโรครองช้ำ ซึ่งในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีและความก้าวหน้าของทางกายภาพบำบัดก็เพิ่มมากขึ้น เรามีเครื่องมือต่างๆที่พร้อมสำหรับการรักษาโรครองช้ำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ที่เป็นคลื่นความร้อนลึก ซึ่งตัวอัลตราซาวด์นี้จะช่วยไปคลายกล้ามเนื้อในชั้นลึก และช่วยสลายพังผืดและลดการอักเสบได้ด้วยครับ อีกเครื่องมือตัวหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้ นั่นคือเครื่อง shock wave ครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปสลายพวกพังผืดที่เอ็นฝ่าเท้าได้ด้วยครับ นอกจากการทำกายภาพบำบัดแล้วนะครับ วิธีการยืดกล้ามเนื้อก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยทำให้อาการโรครองช้ำนั้นดีขึ้นได้ เราไปดูท่าแรกกันก่อนนะครับ ท่าแรกนะครับจะเป็นท่ายืดน่องนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องมองหาพื้น slope หรือมีความลาดชันเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้ข้อเท้าเรากระดกขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากนั้นยืนตัวตรงขาตรงนะครับ เพื่อทำให้บริเวณตรงน่องของเรามียืดตัวนะครับ การยืดกล้ามเนื้อน่องในท่านี้นะครับ จะช่วยทำให้ลดแรงดึงบริเวณตรงเอ็นฝ่าเท้าทำให้อาการปวดลดลงด้วยครับ สำหรับท่าที่สองนะครับก็จะเป็นท่าคลายกล้ามเนื้อบริเวณตรงเอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับ ในท่าที่สองนี้นะครับ เราอาจจะประยุกต์ใช้โดยการใช้ลูกเทนนิส หรือลูกบอลลูกเล็กๆนะครับ มาวางตรงอุ้งฝ่าเท้า จากนั้นเราก็เคลื่อนไหวเท้าเราไปมานะครับ เป็นการนวดคลึงมัสซาจเบาๆที่เอ็นใต้ฝ่าเท้านะครับ เพื่อลดการหนาตัวของเอ็นใต้ฝ่าเท้าครับ สำหรับท่าที่สามนะครับก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อตรงน่องนะครับ เราอาจจะต้องยืนพิงผนังนะครับ ใช้มือค้ำบริเวณตรงผนัง แล้วก็งอเข่าเล็กน้อยโน้มตัวด้านหน้า ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงน่องเราตึงนะครับ ท่าที่สี่นะครับจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณเอ็นฝ่าเท้านะครับ โดยการนั่งเหยียดขาใช้ผ้าคล้องบริเวณตรงปลายเท้า ดึงเล็กน้อยให้รู้สึกตึงบริเวณตั้งแต่ตรงส้นเท้าจนถึงปลายนิ้วเท้านะครับ ก็จะเป็นการยืดคลายกล้ามเนื้อบริเวณเอ็นใต้ฝ่าเท้าครับ สำหรับท่าที่ห้านะครับเป็นท่าออกกำลังกายของกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ใต้ฝ่าเท้านะครับ โดยใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆวางที่พื้นนะครับ จากนั้นใช้เท้าของเรานะครับค่อยๆขยุ้มผ้าขึ้นมา แล้วค้างไว้ประมาณห้าวินาที แค่นี้ก็สามารถเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็ก และเพิ่มความโค้งของเท้าได้ด้วยครับ และท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณตรงนิ้วเท้านะครับ โดยการที่เรายืนพิงผนังนะครับ จากนั้นให้เท้าเรานะครับมีลักษณะแอ่นเล็กน้อยนะครับ งอเล็กน้อยเพื่อเป็นการยืดบริเวณนิ้วเท้านะครับ และทั้งหมดหกท่านี้นะครับก็เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำที่บ้านได้นะครับ และที่เราอยากจะแนะนำคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องรองช้ำก็คือการเลือกแผ่นรองรองเท้านะครับที่สามารถที่จะรองรับตั้งแต่บริเวณตรงอุ้งฝ่าเท้า ส้นเท้าและปลายเท้าด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ฟังจะได้รับสาระความรู้เกี่ยวกับโรครองช้ำเพื่อเป็นแนวทางในการรักษาและปฏิบัติตัวต่อไปนะครับสำหรับ อี พี หน้านะคะจะมีสาระความรู้อะไรที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามแฟนเพจกายดีมีสุขไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
गुजारिशें न कर मुझे बेकरार बेबी।